อัปเดตถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างเช้าวันที่ 4 กันยา 2567 พี่น้องหลายๆคนอาจจะบ่ทันเคยเห็นเด้อ อันนี้เป็นหน่วยถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพี่น้องจ๋า อายุการเก็บเกี่ยวเก็บตั้งแต่วันที่ 10 สิงหานะคะ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มออกดอกออกหน่วยมาอีกเป็นรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 แล้วพี่น้องจ๋า อายุเก็บเกี่ยวเพิ่นดน ถ้าเฮาดูแลรักษาต่อเนื่องเพิ่นก็ออกดอกออกหน่วยมาให้อีกพุ้นนะ สังเกตเบิ่งจ้ะ สังเกตดูได้นะคะ นี่ เริ่มออกหน่วยมาอีกแล้ว นี่ เพิ่นจะออกแบบอินฟินิตี้จังซี่เลยพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนำเด้อ แปลงนี้ปลูกไปตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนา 2567 นะคะ แล้วก็สามสี่แถวน่ะรื้อออกแล้วพี่น้องจ๋า สามสี่แถวนั้นรื้อออกแล้ว ปลูกใหม่เรียบร้อยแล้ว ปลูกไปเมื่อวันที่ 30 สิงหาเด้อ ปลูกไปเมื่อวันที่ 30 สิงหา ตอนนี้ก็เกิดแล้วพี่น้องจ๋า เป็นถั่วพุ่มที่ปลูกได้ตลอดปี แต่บ่แม่นถั่วปีเด้อจ้าเด้อ ออกหน่วยออกดอกตลอดปีนะคะ แปลงนี้ปลูกไปเมื่อวันที่ 12 สิงหา 2567 นะคะ มาถึงวันนี้วันที่ 4 ตอนนี้เพิ่นกำลังแตกกิ่งแตกก้านออกนะคะพี่น้องจ๋า นี่ แตกกิ่งแตกกอออก กำลังงามเลย คาดว่าปลายเดือนกันยาเพิ่นก็คงสิออกหน่วยนะคะ เพราะว่าอายุเพิ่นก็แค่ 45 50 มื้อก็เริ่มออกดอกออกหน่วยแล้วจ้ะ ปลูกง่ายพี่น้องจ๋า สะดวกสบาย บ่ต้องใส่ไม้ใส่ค้าง แต่ว่ารุ่นนี้จะปลูกยากแน่ ฝนก็เร่ง โรคก็หลาย แมลงก็รบกวนพี่น้องจ๋า สำหรับรุ่นนี้เด้อ พี่น้องหลายๆคนเพิ่นอาจจะบ่ทันเคยเห็นนะคะ ว่าต้นเป็นแบบใด หน่วยเป็นแบบใด กดใจกดติดตามไว้เด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอีหล่าสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันซุมื้อซุมื้อจังซี่ล่ะ สำหรับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง ภาพจำของพี่น้องหลายๆคนค่ะว่าถั่วพุ่มสิเป็นหน่วยสั้นๆ เสียนๆ แล้วก็แข็งๆ แต่ว่าพันธุ์นี้บ่แม่นเด้อพี่น้องจ๋า นี่เบิ่งลักษณะหน่วยของเพิ่น นี่ ฝักใหญ่ ฝักยาว พันธุ์สีขาวเด้อ นี่ นี่ หน่วย 30-40 เซนได้นะคะ ศอกหนึ่งก็ได้ ก็ว่าได้พี่น้องจ๋า นี่ นี่แปลงนี้ปลูกไปแล้วนะคะ พามาเบิ่งแปลงทางนี้ ปลูกไปเมื่อวันที่ 30 พี่น้องจ๋า แต่ละแปลงก็ห่างกันมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ ให้หมูหวานเป็นคนปลูกให้นะ เพิ่นก็ใส่บักหลายพี่น้องจ๋า นี่ เริ่มเกิดแล้วจ้ะ หลุมหนึ่งจะเอาไว้บ่เกิน 3 ถึง 4 เม็ดเด้อ นี่มันหลายเกินพี่น้องก็จะได้ถอนถิ่ม ถ้ามันหลายเกินไปเฮาก็สิได้ถอนถิ่ม เดี๋ยวอีหล่าสิพาไปเบิ่งนะคะ ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างว่าต้นเพิ่นเป็นแบบใด หน่วยเพิ่นเป็นแบบใด พี่น้องหลายๆคนอาจจะบ่ทันเคยเห็น ไปพี่น้อง เดี๋ยวอีหล่าพาไปเบิ่งจ้า
และนี่ก็เป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพันธุ์ของทางสวนอีหล่าพี่น้องจ๋า หน่วยใหญ่หน่วยยาวฝักสีขาวเด้อ ปลูกง่ายพี่น้อง สะดวกสบาย บ่ต้องใช้ไม้ บ่ต้องแล่นหาค้าง ปลูกไปแน่ดูแลไปนำ เผลอแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วจ้า พี่น้องหลายๆคนเพิ่นว่าระยะเก็บเกี่ยวหลายปานใดก็สิประมาณ 45 ถึง 50 มื้อ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าอยากได้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับเมล็ดพันธุ์